สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกๆคนนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับขาเลาะ Channel หรือว่าแท็กซี่สายลุย ขณะนี้เป็นเวลาตีสามสามนาที วันนี้เราได้ทำการรับลูกค้าจากสนามบินดอนเมือง ลูกค้าบินมาจากประเทศ จีน มาส่งที่ ซอยมังกรหมู่บ้านเฟื่องฟ้าซอยมังกร แถวสมุทรปราการครับ ส่งเสร็จแล้วครับตอนนี้กำลังจะกลับไปที่บ้านครับดอนเมือง กลับไปอาบน้ำอาบท่า อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนชุดใหม่ แล้วก็ ตีห้าครึ่ง ก็ มารับ ลูกค้าจากดอนเมืองมาส่งที่โรงพยาบาลรามาครับ วันนี้ภารกิจ เสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบ ท่านใดสนใจติดต่อจองคิวงาน มาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ แท็กซี่สายลุย ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง สายบริการต้องแท็กซี่สายลุย บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพหรือจะไปทำธุระหรือจะไปเที่ยวนะครับผม ติดต่อมาได้ครับ รับรองท่านจะประทับใจอย่างแน่นอน นี่รับลูกค้า ตีสองสิบห้านาที เครื่องมาไวครับ เครื่องมาไว เครื่องมาตีหนึ่งสี่สิบ กว่านาทีมั้งครับ ตีหนึ่งครึ่งเลยครับเอาง่ายๆ ก็เลยได้รับไวส่งไวเคลมไว ชีวิต รับจ้าง สายบริการ ก็แบบนี้แหละครับผม นอนดึก ไม่ว่าครับผมขอให้มีงานพอ นี่เราจะมุ่งหน้าไป ที่ พระรามเก้านะครับพระรามเก้า ดินแดงแล้ว มุ่ง เข้าสู่ถนนวิภาวดีแล้ว มุ่งตรงไปสู่ ดอนเมือง จะเข้าบ้านก่อนครับผม ไปแต่งตัวใหม่แล้วก็ออกมาล่าใหม่เหมือนเดิม ครับ ท่านใดสนใจติดต่อหรือจองคิวงานสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับผม แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทาง สายบริการต้องแท็กซี่สายลุยครับผม ท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ ผมด้วยนะครับ กับ ช่องขาเลาะ Channel ครับผม ขาเลาะ Channel นะครับผมเลาะไปเรื่อยครับ หาผู้ร่วมเดินทางอยู่สี่ร้อย สี่ร้อยสิบแปดคน ก็จะถึงเป้าหมายไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผม จะถ่ายให้ดูว่า ถนนเป็นแบบไหน หากินยังไงอะไรยังไงครับผม ไม่มีอะไรครับเพราะว่า ชีวิตนี้ก็คือการขับรถ อ้าวฝนตกแล้วครับผม ตีสาม แล้วต้องขออภัยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากหัวใจดวงน้อยๆด้วยนะครับ